มาต่อนะคะ ดังนั้นข้อ 1 ข้อ 2 เนาะข้อ 1 กับข้อ 2 เป็นเลนนูนนะคะเลนนูนทำหน้าที่รวมหรือกระจาย ทำหน้าที่ในการ รวม หนูก็เขียนรวมแสง เขียนไว้ก่อนจะได้ไม่งงนะคะส่วนข้อ 3 ข้อ 4 เป็นอะไรลูกเป็นเลนเว้า เป็นเลนเว้าค่ะครูเลนเว้าทำหน้าที่อะไรกระจายแสงนะคะดังนั้นถ้าเรายังไม่แม่นเนี่ยให้เราเขียนกำกับไว้นะคะเวลาเราไปวาดภาพเราจะได้ไม่งงนะคะโอเค ดังนั้นหนูก็ไปวาดเลยนะคะข้อที่1ข้อที่1วิธีการวาด เราก็ดูวิธีการวาดเปลี่ยนสีก่อนดูเส้นสีแดงนะ จากปลายวัตถุนะคะวาดมา ปึ๊บชนกึ่งกลาง โอเคไหมคะชนกึ่งกลางกึ่งกลางไหนหนูจะเห็นว่ามันมีเส้นประอยู่ใช่ไหมเส้นประอยู่ให้ชนกับบริเวณเส้นประเลยมันจะอยู่กึ่งกลางพอดีนะคะแล้วก็ลากไปที่จุดโฟกัสหนูก็ลากไปปึ๊บ ครูอาจจะวาดได้ไม่ค่อยตรงนะคะอย่าลืมใส่ลูกศรให้มันด้วยนะคะ เส้นที่2เส้นที่2วาดยังไงอันนี้จะวาดง่ายมากนะคะเส้นที่2เนี่ยคือง่ายที่สุดละหนูวาดมาเลยจากบริเวณปลายวัตถุผ่านจุด O ก็คือจุดกึ่งกลางนะคะลากไป นะคะ ให้มันตรงๆนะอันนี้ของครูมันไม่ค่อยตรงเนาะโอเค เสร็จปุ๊บ ยังไงต่อ เราได้ละเราได้ภาพของเราแล้วค่ะก็คือตำแหน่งที่มันตัดกัน หนูต้องทำลูกศรแบบนี้นะลูก ทำลูกศร ก็คือจริงๆหนูจะต้องวาดเทียนไขกับหัวหนึ่งแท่งไว้ตรงนี้นะคะ แต่เราสามารถใช้ลูกศรแทนได้หัวลูกศรก็คือเทียบได้กับหัวเทียนไขถูกไหม ดังนั้นในภาพนี้เนี่ยเราได้ละนะคะโดยภาพที่เราวาดได้เนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าวัตถุ ตามหลักแล้วเนี่ยมันจะใหญ่กว่าวัตถุนะคะแต่คือเส้นเนี่ยครูวาดได้แบบไก่กามากนะคะเดี๋ยววาดใหม่เดี๋ยววาดใหม่ เส้นเนี่ยมันแบบไม่ work ไงครูวาดได้เส้นแบบมันไม่โอเคนะคะดังนั้นถ้าเราวาดดีๆเราต้องวาดดีๆ ภาพที่เราได้มันก็จะประมาณนี้ ดังนั้น มันเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าวัตถุนะคะหนูก็มาเขียนสรุปนะคะว่าภาพที่เราได้หนูก็เขียนไป ได้เป็นภาพจริง หัวกับ ขนาด ใหญ่กว่าวัตถุ นะคะ ใหญ่กว่าวัตถุ <coughs> อยู่ตรงไหน อยู่หลังเลนนะคะ อยู่หลังเลน อันนี้คือกรณีที่วัตถุอยู่หน้าจุด C โอเคนะ จุด C อยู่ไหน นี่ไงจุด C จุด C นะคะ วัตถุอยู่หน้าจุด C เราจะได้ภาพที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะคะ ส่วนภาพที่ 2 วัตถุอยู่หน้าจุด F นะวัตถุอยู่หน้าจุด F หนูลองวาด เส้นที่ 1เส้นแรกหนูวาดมาปึ๊บแบบนี้ใส่ลูกศรให้มันด้วยนะคะทำรังสีหักเหไปที่จุด F ค่ะ วาดลูกศรให้มันนะคะ เสร็จปุ๊บเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 วาดยังไงครูเส้นที่ 2 วาดผ่านจุด O ไปเลย หนูก็วาดฟึบจากปลายวัตถุผ่านจุด O ผ่านจุด O นะคะ เสร็จปุ๊บอ้าวถ้าวัตถุของเราอยู่หน้าจุดโฟกัสภาพที่ได้มันจะเป็นภาพเสมือน ซึ่งมันจะเกิดฝั่งเดียวกับวัตถุ ดังนั้นเราจะวาดยังไงครูวาดไม่ค่อยตรงเลย มือแบบไม่นิ่งเลยนะคะ หนูก็ทำรังสีนะคะทำรังสีหักเหเสมือนนะคะวาดต่อรังสีไปต่อรังสีฟึบเราก็ต่อรังสีของมันไปเรื่อยๆเวลาวาดใช้ไม้บรรทัดนะลูกจะได้แบบสวยๆดังนั้นภาพที่เราได้เนี่ยมันก็จะได้เป็นภาพเสมือนเราได้เป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเป็นยังไงขนาดก็จะใหญ่กว่าวัตถุขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะคะอยู่ฝั่งไหนล่ะอยู่หน้าเลนค่ะครูเพราะมันอยู่ฝั่งเดียวกับวัตถุนะคะเสร็จปุ๊บไปดูเลนเว้าเลนเว้ามันจะต้องกระจายแสงถูกไหมดังนั้นเวลาหนูวาดมาปึ๊บกระจายออกไปกระจายแสงค่ะไปเลยแล้วก็ทำรังสีหักเหเสมือนก็คือเส้นประนะคะไปที่จุดโฟกัสเส้นที่2เส้นที่2หนูก็วาดจากบริเวณปลายวัตถุนะคะผ่านจุด O ไปเลยหนูก็วาดมาปึ๊บผ่านจุด O ไปละภาพที่ได้ทำลูกศรให้มันด้วยลูกศรมันตัดกันตรงนี้นะคะเราก็จะได้เป็นภาพเสมือนหัวตั้งนะคะขนาดเป็นยังไงขนาดเล็กกว่าวัตถุ เกิดตรงไหน เกิดหน้าเลน นะคะ เกิดหน้าเลน เนาะ ส่วนข้อ 4 วาดเหมือนเดิมนะคะ ข้อ 4 วัตถุอยู่ตรงไหน วัตถุอยู่หลังจุด F หน่อยนึงนะคะ หนูก็วาดไป วาดเหมือนเดิม สะท้อนหักเหออกไป แล้วก็ทำรังสีหักเหเสมือนเส้นประนะลูก มาที่จุด F แบบนี้ นะคะ เส้นที่2 เส้นที่2นะคะ หนูก็ลากจากบริเวณปลายวัตถุผ่านจุด O แบบนี้ นะคะ ดังนั้น ทำลูกศรให้มันว่าคู่จุดที่มันตัดกันอยู่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นอันนี้คือภาพของเรา ภาพที่เราได้เป็นภาพอะไรล่ะ ภาพที่เราได้ก็จะเป็น ภาพเสมือนหัวตั้ง ภาพเสมือน หัวตั้ง นะคะ ขนาด จะเล็กกว่าวัตถุ หนูก็เขียนไปขนาดเล็กกว่า วัตถุ นะคะ อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ภาพมันเกิดที่ หน้าเลนค่ะครู หนูก็เขียนไปอยู่หน้าเลน โอเคไหม พอได้ไหมคะ พอได้เนาะเดี๋ยวดังนั้นเดี๋ยวเราไปฝึกวาดนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกวาดเนาะ เอาใบงานขึ้นมานะคะ ใครที่จะวาดในใบงานที่ปริ้นให้ หรือจะวาดใน iPad ดูในไฟล์ที่ครูส่งให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้เลยนะคะ หนูไปเปิดมาเลย เปิดไปหน้าไหนเปิดไปหน้านี้ เรื่องนี้ลูก เรื่อง การหักเหของแสงและความสว่างเปิดไปในเรื่องนี้นะคะ อันนี้ไม่ทำนะ อันนี้ข้ามมาเลย อันนี้ข้ามมา ตรงนี้ข้ามมาหน้านี้ค่ะ การหักเหของแสงและความสว่างแล้วก็ลงมือทำข้อนี้ ข้อ1นะ แล้วก็ข้ามไปที่ หน้า3กับหน้า4หน้า3จะเป็นเลนเว้า แล้วก็หน้า4เป็น เลนนูนนะคะ ทำข้อนี้ก่อนนะคะให้เวลาทำ5นาที ข้อแรกตรงนี้ ข้อ1ตรงนี้นะคะ ก็คือเขามีชื่อมาให้เนาะ มีรังสีต่างๆมาให้ หนูหยิบเอารังสีในกรอบสีเหลืองนะ มาเติมในภาพว่ามันควรจะเป็น คำอะไรเนาะ หยิบมาเติมได้เลย เดี๋ยวครูใส่หมายเลขไว้ก่อน
ขอโทษครับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์23ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงยกมือหน่อยครับ ภาพโอเคเนาะภาพชัดเจนเนาะ
ทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ
โอเคครับ
ทำได้ไหมลูก โอเคนะคะ มาช่วยกันทำเนาะ มาช่วยกันทำข้อ1นะคะ ข้อ1นะคะ ครูใส่หมายเลขไว้ละ หมายเลข1คืออะไรลูก หมายเลข1คืออะไร เราเลือกในกรอบ เราเลือกในกรอบตรงนี้มาใส่ได้เลย เราเลือกในกรอบนี้นะคะ เราเลือกในกรอบนี้มาใส่ หมายเลข1คืออะไรลูก มีรังสีตกกระทบ มีรังสีสะท้อนนะคะ มีแนวเส้นฉาก มีมุมตกกระทบ มีมุมสะท้อน แล้วก็มีมุมหักเหนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ในโจทย์ตรงนี้ลูก เปลี่ยนจากรังสีสะท้อนตรงนี้เป็นรังสีหักเห เปลี่ยนรังสีสะท้อนตรงนี้เป็นรังสีหักเหนะคะ เรามาช่วยกันเติมดีกว่านะคะ ข้อแรก ข้อ1 ข้อ1คืออะไร ข้อ1ตรงนี้ มันเข้ามาก่อนเพื่อนเลย แสดงว่ามันเป็น รังสีตกกระทบ หนูก็เขียนไป รังสีตกกระทบ ข้อ2ข้อ2ข้อ2คืออะไร ข้อ2คือเส้นตรงนี้ คือเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้คือเส้นอะไรลูก เส้นแนวฉากหรือเส้นปกติ หนูก็เขียนลงไปนะคะ เส้นแนวฉาก ข้อ3นะคะ ข้อ3มันชี้ไปที่มุม มันชี้ไปที่มุมค่ะครู มันชี้ไปที่มุมเซตา1ตรงนี้ นะคะ แสดงว่ามันคือมุมอะไร มันคือมุมตกกระทบนะคะ หนูก็เขียน มุมตกกระทบลงไป หมายเลข4หมายเลข4นะคะ หมายเลข4ชี้ไปตรงไหน หมายเลข4ชี้ไปตรงที่ มุมเซตา2ตรงนี้นะคะอ้าวแล้วมันคืออะไรอะครู เราจะรู้ได้ยังไง หนูสังเกตเห็นไหมว่าเขาให้ ตัวกลางของเราคือพลาสติกมา แล้วก็อากาศพลาสติก แล้วก็อากาศนะคะ แสดงว่า ตรงนี้เนี่ยมันเกิดมุมเกิดขึ้นใหม่ มันเกิดมุมเกิดขึ้นใหม่ที่เป็นมุมเซตา2นะคะ มันก็จะเรียกว่าเป็นมุมหักเห หนูก็เขียนไปมุมหักเหนะคะ ส่วนหมายเลข5หมายเลข5เขาชี้ไปที่เส้นค่ะ เขาชี้ไปที่เส้นนี้ ชี้ไปเส้นไหน ชี้ไปที่เส้นนี้ เส้นนี้ก็คือเป็นรังสีหักเห เป็นรังสีหักเห เป็นรังสีหักเหนะคะ เป็นกรณีแรกที่ มันเคลื่อนที่จากอากาศเข้าสู่แท่งพลาสติกนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นรังสีตกกระทบเมื่อมันเคลื่อนที่จากพลาสติกออกสู่อากาศนะคะ ดังนั้นข้อ5เนี่ยเราก็เขียนเป็นรังสีหักเหหรือรังสีตกกระทบนะคะ ส่วนหมายเลข6หมายเลข6ก็คือเป็นมุมที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือมุมเซตา3นะคะ ก็จะเป็นมุมตกกระทบ มุมตกกระทบ ส่วนหมายเลข7หมายเลข7ไปดูที่หมายเลข7ก็คือเป็นเส้น ประตรงนี้สีน้ำเงินนะคะก็คือเป็นเส้นแนวฉากเราก็เขียนเส้นแนวฉาก แล้วก็8 8คืออะไร8คืออะไรลูก8เขาชี้มาที่มุมเซตา4ตรงนี้นะคะมุมเซตา4ตรงนี้ก็จะเป็นมุมหักเหค่ะ เพราะเส้นที่9เป็นรังสีหักเหนั่นเอง โอเค เรียบร้อยละนะคะ เขียนลงไป เขียนลงไปได้เลย ผ่านนะ ต่อไปข้อที่2ดูข้อที่2อีกข้อหนึ่งนะคะข้อนี้ก็ง่าย ข้อ2ตรงนี้ คล้ายๆกับเมื่อกี้ที่เรามองเห็นปลาเลยลูกข้อนี้ ข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ดังนั้นเราจะดูยังไง นะคะโจทย์มันบอกว่ายังไงโจทย์มันบอกว่าจากภาพนักเรียนมองเห็นตำแหน่งของปลาเป็นยังไง นะคะให้เขียน แนวรังสีของแสงที่นักเรียนมองเห็นปลาที่อยู่ในน้ำ คือจากภาพเนี่ย เขาเขียนมาให้เราละแต่เขาให้เราอธิบาย นะคะเขาให้เราอธิบายคน ทำไมเราถึงมองเห็นปลามีหมายเลข1กับมีหมายเลข2ระหว่างหมายเลข1กับหมายเลข2หมายเลขไหนคือปลาที่เราเห็นลูก หมายเลข1กับหมายเลข2อ่ะ
หมายเลข
ตัวไหนคือตัวที่เราเห็น
หนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
ค่ะ
ถูกต้องค่ะคือตัวที่1ถูกไหม ทำไมเราถึงเห็นตัวที่1ก็เพราะว่าแสงเนี่ยมันเดินทางจาก ปลาก็คือในน้ำใช่ไหมในน้ำผ่านอากาศแล้วก็ค่อยมาที่ตาเราดังนั้นทางเดินของแสงเป็นยังไงแสงเดินทางจากความหนาแน่นมาก ไปหาความหนาแน่นน้อยรังสีหักเหของมันจะเบนออกจากเส้นปกติ ดังนั้นเวลาเราวาดได้ปุ๊บหนูก็ทำรังสีหักเหเสมือน ไปข้างหลังนะคะเราก็จะได้ภาพ ยังตำแหน่งที่1ก็คือ ปลาจะอยู่ตื้นกว่า ของจริงเมื่อเรามองเห็นนะคะ ดังนั้นหนูก็มาเขียนอธิบาย เนาะหนูก็มาเขียนอธิบายไว้ในช่องนะคะเดี๋ยวครูเขียนให้เนาะ เราก็จะเขียนว่าคนมองเห็นปลาได้มีรังสีสะท้อนจากปลาผ่านอากาศเข้าสู่ ตาเรานะคะแล้วก็เกิดรังสีหักเหเกิดขึ้นเนาะโดยรังสีจะเบนออกจากเส้น ฉากนะคะแล้วก็เข้าตาเราดังภาพนะมันก็เลยทำให้เราเห็น ปลาเนี่ยอยู่สูงกว่าตำแหน่งจริง เส้นแนวฉากนะคะตรงนี้ โอเคนะคะ ข้อนี้ก็สรุปง่ายๆก็คือคนจะเห็นปลาอยู่ตื้นกว่าของจริง ดังนั้นนะคะ อันนี้การเกิดภาพเนาะเมื่อเรามองผ่าน ในน้ำนะคะ เมื่อเรามองไปในน้ำจะมีอีก2หน้าที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ อาจจะต้องไปฝึกวาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยในวัน พุธหน้านะคะ ก็คือหน้า เลนเว้า กับ ข้อ7ซึ่ง เป็นเลนนูน นะคะ เดี๋ยวจะต้องกระจายแสงถูกไหมคะ ดังนั้นวิธีการ หนูก็วาดมาเลยลูก จากปลายวัตถุไปชนที่กึ่งกลางนะคะ วาดลูกศรให้มันด้วยนะคะ แล้วก็สะท้อน ไม่ใช่สะท้อน หักเหออกไปนะคะ แล้วหนูทำรังสีหักเหเสมือนไปที่จุด F แบบนี้นะคะ แล้วก็วาดอีก1เส้น ก็คือจากบริเวณปลายของวัตถุ ไปที่จุดอะไร จุด O ก็คือจุดกึ่งกลางนะคะ วาดได้ไม่ตรงสักที จุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะ และอย่าลืมวาดตำแหน่งของภาพนะคะ ก็คือทำลูกศรให้มันแบบนี้ด้วยลูก ก็คือลูกศรสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ หนูก็มาสรุปตรงนี้ว่า เป็นภาพอะไรลูก ภาพเสมือน หัวตั้ง ภาพเสมือนหัวตั้งนะคะ ขนาดเป็นยังไง ขนาดก็จะเล็กกว่าวัตถุ ขนาดเล็กกว่าวัตถุ อยู่ตรงไหน อยู่หน้าเลนนะคะ อยู่หน้าเลน โอเคเนาะ หนูไปทำที่เหลือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในวันพุธนะคะ ไปฝึกวาดมานะคะ วาดถูกวาดผิดไม่เป็นไร ขอให้เราได้ลองวาดเนาะ ถ้าใครที่วาดแล้วไม่มั่นใจว่าถูกหรือผิดนะคะ หนู inbox มาหาครูส่วนตัวได้เลยนะคะ ถ้าไม่กล้าถามในกลุ่มก็ส่วนตัวได้นะคะ โอเค มีใครมีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะ มีข้อสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย ถ้าไม่มีใครมีข้อสงสัยนะคะ เดี๋ยวครูก็จะปล่อยให้นักเรียนไปพักนะคะ เจอกันในสัปดาห์หน้า ไม่ใช่สัปดาห์หน้า เจอกันวันพุธเนาะ เจอกันวันพุธนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ